ฉันควรจะหาทางเกี่ยวกับอะไรทำอะไรเกี่ยวกับอีนั่นอะเออ
หาที่มาของเสียงหาที่มาของเสียง
เฮ้ยทัดแปลกากว่ะโอ้
เอออย่าแปลเลย
เฮ้ยแปลไหมวะ
โอ้
ผมผมเรียนผม
ไอ้ที่กูดูหนังแล้วเจอซับไตเติลอย่างนี้นะกูปิดละ
ก็ก็กูโง่ภาษาอังกฤษกูต้องฝึกภาษาอังกฤษไง
แล้วมึงจะฝึกเฮียในคลิป
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มันถึงเวลาของพวกเราเลยครับที่เรา Roblox แม่งแบนพวกกูสี่คนเลยไม่มี skin เลยครับใช่ไหมใช่ไหม มึงตอบ
ได้ครับได้ครับ
ขอแนะนำตัวคนแรกครับโดนเบอร์หนึ่งออกมา เบอร์หนึ่งนี่ครับคุณชื่ออะไรนะ
สวัสดีครับ
ชื่อ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ชื่อหนูครับ
ชื่อนูบนะครับต่อไปขอเชิญโลนเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองอ่าครับนี่ครับเบอร์สองไหนชื่ออะไรครับ
ว้าว
ก็ดีๆ
ชื่อ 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 ครับผม
ชื่ออะไรวะ
โอเคต่อไปโลนเบอร์สามโลนเบอร์สาม
ชื่อ
โอ้ โอเค แต่คนนี่ครับส่วนผมโลนเบอร์สี่นะครับซึ่งวันนี้เราจะกับ
ชื่ออะไร
map ชื่อ
อะไรอ่ะอะไร
อะไรเนี่ยเฮ้ยก๊อปชื่อก๊อปชื่อไม่ได้
อะไรอ่ะเฮ้ย
โอเควันนี้เราจะกับ map Faith นะครับมันเป็นแบบแบบแนว horror นะก็มันไม่มี skin เลยสักคนเหมือนเหมือนยังไงวะ map มันไม่ให้มีเรามี skin ใช่ไหม
เออ
มันอาจจะมีก็ได้
โอเคไปเข้าเลยเว้ยนี่ห้องนี้เข้ามาสี่คน
กลายเป็นไอโรสเลยเนี่ย
เธอมาทำให้ฉันหัวโลน
ชัดหัวโล้นทำไมท่าต้องหัวโล้นมะ
หัวโลนมาก่อน
เฮ้ยกาแล็กซี่
พี่ว่า map ไม่ได้ชื่อเฟรส map มันชื่อเฟดไอ้เหี้ยมึงอ่านยังไงเป็นเฟรส
เฟสเฟสเฟส
เออเฟดอะเฟดเลยไม่ใช่
เฟส
ช่างแม่ง
เฟสฟู
เอสอะเฟดอะเฟดอะ
มาเขาบอกว่า
คำเตือน
มี jump scare ด้วยนะจ๊ะ ก็มีเสียงดังแล้วก็อื่นๆอยู่มากมายประมาณนี้
ถูกถูกถูก
เยอะขนาดนั้นเลย
เออครับ
ถูก
ใครใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับยังไม่กดไลค์ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ
คือไรอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วป่ะ
เฮ้ยเอาแล้วเฮ้ย
นี่มีให้มีให้เครดิต
เครดิตด้วย
เราอยู่ในป่า เรื่องราวนี้มันค่อนข้างจะ
อ่ะ
dark โอเคเรื่อง dark
กด tab เปิด inventory นะครับทุกคน
อ่า
โอ้ยมีเวทตี้ด้วย
ใช่ครับเก็บของได้นะครับ
ที่อะไรอ่ะ
เฮ้ยที่ไหนเนี่ย
นี่มัน
มันเราจะหยุดหรือว่าจะทำลาย หรือว่าจะย้อนกลับฉันไม่แน่ใจเหมือนกันเอาว่ะมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเฮียมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย
อุ้ยฝั่งซ้ายมีอาชีพอาชีพ recording
recording เหรอเขาเขามาแบบมาแบบมามาล่าท้าผีเหรอ
เอ้ย
เป็นนักคงนักข่าวหรือเปล่านักคงนักข่าวหรือ
ดิส บอกว่า
เออ
เปล่า
ฉันเจอเกาะเดินได้ยังอ่ะ
เจอเกาะ
ยังยัง
ฉันมีข่าวดีด้วยในสุดแต่ก็เจอข่าวดีแล้ว
เฮ้ยภาพ ภาพสวยจนกูเริ่มกระตุกเลยเมื่อกี้
ก็เขาบอกว่า หาเดินเดินทะลุป่านี้ไปเรื่อยเฮ้ยเปิดไฟกด F ครับทุกคนโอ้โหแล้วดูหน้าแต่ละคน
อ่ามาแล้ว เฮ้ยเก็บของเก็บของเก็บของ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
มีไฟเหมือน
เฮ้ย
อันนี้กระสุนกระสุนเหรอ
ไม่มีอ่ะ
เฮียกูพร้อมที่
shift
อะไรอ่ะ
จะล่าผีแล้วไอ้เฮียนี่แหละสิ่งที่กูต้องการมานาน
คอน
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น
control คือย่อ control คือย่อนะครับ shift คือวิ่ง
โอเคโอเค แป๊บนึงแป๊บนึง
control คือย่อ
ฟังก่อน control ย่อ shift วิ่งโอเค
F คือเปิดไฟแล้วระวังแบตไฟฉายหมดนะอันนี้
ไอ้เฮีย
ใช่หรอเฮ้ยฝั่ง
แบตไฟฉายอันนี้แบตไฟ
จะล่าผี
ซ้ายมีแบตไฟฉายด้วย
กูอยากล่าผ
อ๋อนี่คือแบีตอ๋อแล้วกูเก็บไปหมดแล้วไอ้เหี้ยพร้อมยังทุกคน
วิ่งตลอดมันจะอันนี้นะมันจะเหนื่อยอ่ะ
ไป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 
โอ้ยมืดจัด
เฮ้ยเราใช้ไฟฉายคนเดียวพอไหม
พี่
มันจะใช้สว่างเอาไหม
เราไม่โล้นแล้วเหรอพี่
เออว่ะไม่รู้แล้ว
เออไม่รู้แล้ว
เราเป็น
เรามี
อันนี้คือ
เรามีพรม
ผมตั้งบอย
อะไรอะจำไว้นะไฟฉายไฟฉายไม่มีแบตเออมาน้อยนี่ไงนี่ไงถ้าแบตหมดก็เก็บ
นี่อะไร กูไม่ได้ทั้งอันเลยอ่ะ
โอเค
กูเก็บได้นะ แต่กูไม่เก็บแล้วไป
เอ้ยเก็บตังค์ก่อน
เฮ้ยมันนี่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 
ไหนมีตังค์ด้วยเหรอ
สุดเรื่อง
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร เฮ้ยเปิดไฟฉายไหมมืดมากเอ้ยยังไม่เปิดดีกว่า
ผมไม่เปิดอ่ะ
อุ้ย มีทางเข้า เข้าได้ปะเข้าไม่ได้
เขาได้ทางนี้ไง
อ๋อเข้าได้
รอด้วยครับรอด้วยครับรอด้วย
ขาใครขาใครโถมาครับ
จะหลับแล้วไอ้เหี้ยเอามา
อุ้ยไม่ชินอ่ะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่
map ผีมัน
skin ตัวเองอ่ะแก
อะไรอ่ะ
map มันไม่น่ากลัวจะหลับแล้วแหละ
ยังยังยังไม่ถึงเว้ย
ยังไม่ถึงเวลา
แม่งแบบเพิ่งเริ่มมึงเอาแล้วเหรอ
เออ
เออ
อะไรอ่ะ
มึงเป็นคนไงวะ
ฉันไม่เชื่อเลยว่าฉันจะเจออะไรอ่ะ
แปลนี่แปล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 
อ่าไม่ทัน
เฮ้ยแปลไม่ได้ก็ไม่ต้องแปลดิวะไอ้ทัศน์
ก็เอาก็แปลไม่ทันนะ
ไม่ไม่ไม่มึงแปลไม่ได้ก็ไม่ต้องท้าไม่ต้องแปลไม่ต้องทัดไม่ต้องแปล
แล้วใครเป็นอะไรไปเรียนภาษาจีนไป
เป็น เออ
อ่ะ เข้าทางไหนอ่ะ
ทางนี้ปะนี่ไงนี่อะไรอ่ะนี่ดิ
เฮ้ยอ่านโอ้ยาวเกินครับพวกกูไม่อ่านครับไปเลยครับ
แปลสักคนแปลสักคน เออแปลข้ามแม่งเล่นแม่งไม่เอาในเรื่องเลย
เราเล่นนะครับเราไม่เล่นในเรื่องนะฮะเผื่อใครอยากได้ในเรื่องอย่าหวังคาดหวังกับช่องนี้
มี
ไอ้เหี้ยมันออกไม่ได้อะต้องไปตามทาง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ยังไงกลับไปที่เรือเอ้ากลับไปที่เรือ
ทำไมอ่ะ
เอ้า นั่นบอกไม่รู้มันบอกให้กลับไปที่เรือ
ก็มันบอกให้กลับกูจะรู้ป่ะ
กดชิป อาร์ ทู ทำอะไรอ่ะ แล้ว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 
ไปไปไป
อะไรอ่ะ
กลับไปที่เรือกลับไปที่เรือ ใช้ไฟฉายบ้านดีกว่าเดี๋ยวไม่ได้ใช้
เฮ้ยทำไมมันหน้าเบลอร์อ่ะ อ๋อ
หรือว่าเธอไม่ชัดเจน
ไอ้ทันคิดสงสัยเลยวะ
หน้า มึงเป็นอะไรเนี่ยทัศน์
คิดต้องถามนะถามทุกอย่างเลย
<laughs>
มันหน้า
ไอ้
Over here
อะไรอ่ะ
เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรอะไรฮะ
ทางนี้ อะไรอะไร อะไรอะ
เจมส์ เจมส์
ใคร
เจมส์
ไอ้เจมส์
เจมส์
ใครอะ
เจมส์เอาเฮียไม่ไอเฮียใส่แต่แว่นไม่มีเฮียอะไรเลย
เจมส์ เฮ้ย
ใช่เหรอวะใช่เจมส์เหรอวะ
ตามเจมส์ตามเจมส์ไปเราตามไปไม่ได้
เจมส์ ไอ้เจมส์คือใครอ่ะ
ใช่เจมส์ก็เฮี้ยแล้วเจมส์ก็เฮี้ยแล้ว
อ้าวมันบอก
แล้วมึงรู้เหรอเจมส์คือ
แจม
เจมส์อะ
ใคร
ไม่ใช่เจมส์เจมส์มันหัวสีทองไม่ใช่เหรอ
นะแล้วรู้ได้ไง
ในไลน์อ่ะ
ฮะ
โอ้ยโถมันบอกเจมส์หัวทองมันบอกว่าเอ็ดในไลน์
ฮะ ไอ้เหี้ยไม่ใช่เจมส์นั้นน้อง
อะไรเนี่ย
ใครอ่ะอันนี้ก็อี
เฮ้ย
เฮ้ยเก้าอี้
เอา
อี
อ่าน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 อันนี้อะไรอ่ะ
ไหนนะเฮ้ย
เฮ้ยมีด
cutscene เฮ้ยกูมีดาบ
ในที่สุดฉันก็สามารถ ไปพื้นที่ใหม่ได้แล้ว
อะไร เฮ้ย เฮ้ยไทยก็แปลเก่งเนี่ย
เนี่ย ทัดก็รู้เรื่องเหมือนกันเลย
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรอะไรคลั่งคลั่งมันคลั่ง
Backroom ไอ้เฮียนี่มันหลุดมาจาก Backroom ได้เลยเนี่ย
หัวกระตุกหัวกระตุกหัวกระตุก อ้า
เป็นเหี้ยอะไร
โอ้ยพ่อ
โอ้ย
เอา
ไกลหมด
มึงตกใจอะไรกันนะกูจะหลับแล้วเนี่ย
อืม
ฮะ
เอ้ยทะเลแดง อ๋อ อ๋อ
มันเกิด
เกิดอะไรขึ้นนะอ้วน
อะไรขึ้น
ไหนต่อ
เกิดอะไรขึ้นนะอ้วน แล้วดาบกูอยู่ไหนกูอยากได้ดาบอ่ะ
มีไม่ใช่หรอ
อ่ากลับไปที่กลับอ่ากลับไปที่รั้วเมื่อกี้
Go back to metal ไอ้กรงเหล็ก
รั้วเลขรั้วเลข
โอ้ยเดินไปเดินมา
เฮ้ยเอ้ยฮะ
ทำไมเกมให้กูเดินไปเดินมาวะกูไม่เข้าใจเลยอ่ะ
โถอย่างง่วง
เอ้ยไอ้เหี้ยแม่ง
<laughs> เอ้ยมาอัดคลิปมาง่วงได้ไงวะ
กูเล่นเกมแล้วกูจะหลับอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยฮะ
เฮ้ยเสียงแมงวัน
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยใครบินไอ้เหี้ยกระสือ
ใครบิน
เปิดไฟไฟเปิดไฟเออเปิดไฟดีกว่าว่ะเขาให้ไฟฉายมา
เออ
ทางไหนอะทางนี้ปะ
แล้วทำไมมันมีแต่บทกูพูดเนี่ย
มันขึ้นบทกูเหมือนกันมันชื่อตัวเอง
เป็นชื่อตัวเองเป็นชื่อตัวเอง
อ๋อขึ้นชื่อตัวเอง
เออ
ทุกคนชื่อตัวเองหมดเลย
อะไรทัดพูดอะไรพี่ไม่เข้าใจ
เสียงเสียงอะไรเสียงอะไร
อะไร
เสียงอะไรโบ
เสียงแตร
เฮ้ยเปิดได้ไหม
Who is that
ใครน่ะ
มันคือ
นั่นใคร
โอ้ย
ใคร
นะนั่นใครนั่นใครเจมส์เจมส์
ข้างในกู
โอ้ยเหี้ย
ฮะ
คาสิ
อะไรอ่ะ เฮ้เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
กูจะแปลซ้ำกูทำไมเนี่ย
อ้าว เออ
<laughs>
อ๋อเปิดแล้ว
กูแปลทีละคนดิ
บอกว่าตามไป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 
ตามตามตาม
ตามมัน
ไปไป แล้วมันอยู่ไหนนี่ไงมันอยู่นี่ตามมันไป
เจมส์เปิดไฟนี้แล้วไฟเปิดไฟเลย
มานี่
มันบอกว่า
ไปยังไงอ่ะ
วิ่งดิเฮีย
W W ครับกดเป็นไหมเคยเล่นเคยใช้คีย์บอร์ดไหมนะฮะ
<laughs>
ขนาดยัง
ฉันเจอ
ทัชใช้ Google Chrome ไม่เป็นยังเล่น Roblox
ฉันเจอใครอยู่ในเกาะ
เดี๋ยว
เป็นเลย
อยู่ไหนกันแล้วอ่ะ
เดินตามมา
มึงเดินตามทางมาดิ
ไอ้เหี้ยกูกูทิ้งคนง่วงไปไปไป
ไปไหนกันแล้วอ่ะ
เดินตามมาเดินตามมา
อันนี้เกาะอะไรอ่ะ
กูไปแล้วกูทิ้งไอ้โถแล้ว
บอกฉันเกี่ยวกับ อะไรอะ For him for อะไรวะ อย่าตามมัน
เฮ้ยทัดไม่ต้องไปแล้วจริง เราเล่นครับเราเล่นครับเราไม่ไป
เจมส์บอกว่าอย่าตามมัน
ก็กูจะตาม สะกิดเลย
เพื่อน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 
เพื่อนมึงมึงก็แค่เอามือ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
จับเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเอ้าออกปีนได้
มึงอยู่ไหนกันเนี่ยไอ้เหี้ย
หรอ มึงก็เดินตามทางไม่
หาทาง หาทางเข้าไปใน
นี่ไง
ควาย
หาทางเข้าไปในโรงเรียน
แล้วทำไมมันปีนได้แล้วกูปีนไม่ได้ล่ะ
กูปีนไม่ได้หรอ
เออไม่เข้าใจ
<laughs> กูอ่อนแอขนาดกูปีนไม่ได้เหรอ
เฮ้ยมันดันกันได้ดันกันได้ปะดันกันได้ปะ
ไม่ได้ นี่ไงทางเข้า
ไอ้ที่มันปีนเข้าไปได้เหรอวะ
นี่
เออเข้าตรงนี้ได้นี่หว่า
หนึ่ง
ทางเข้า
รอยโถก่อน
อยู่ไหนอ่ะ
นั่นไงนั่นน่ะเดินมาเดินมา
โอ้ยโถ
เห็นชื่อยังเห็นชื่อยังเออ
อ่ะ เห็นแล้ว
มึงเดินไงให้หลงเนี่ยคือไม่มีแต่ทางตรงเว้ย
มันไม่ตรงไอ้เหี้ยมันเลี้ยว
โอเคเรา
ต้องหาทางเข้าไปโรงเรียน
เราเข้าไปโรงเรียนเลยไหมครับผม
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหรือว่าเอ้ยไฟฉาย
ไม่ไรอ่ะไฟฉาย
The door is locked
มันบอกประตูล็อกอ่ะ
อ๋อเก็บเก็บ
หาทางอื่น
ไปหาทางอื่นปะ
ทางอื่นไง
นี่เราต้องเราต้องฝึกภาษาอังกฤษนะฮะเราต้องฝึกภาษาอังกฤษ
ใช่ขโมยตังกู
อุ้ยมืดตึ๊บเลยอะแก
เราเราเล่นเกมเราต้องเล่นเกมให้เป็นประโยชน์นะฮะ
เราแล้วกูเดินมาคนเดียวเฮ้ยทางซ้ายไปทางซ้ายเร็วอยู่ไหนเนี่ย
ทางซ้ายหน่อยวะ
ทางซ้ายของเนี่ย ทางเข้าเมื่อกี้
ซ้ายเอ้า
นี่ทางนี้เห็นชื่อกูบอ ไม่มีทางเข้าตรงนี้เฮ้ยเล่น
ไหนวะ
Roblox อย่าให้หลงดิ
อยู่ไหนกันวะเฮ้ย
เฮ้ยเดินไงหลงเนี่ย
ไอ้นี่ โง่ปะเนี่ย
เออ
อะไรวะ
โทษโทษทีนะมีคนเพิ่งหัดใช้คอมเขาเขาเพิ่ง ดับเบิลยู เอดีเป็น
เออไอ้เหี้ย อ่านี่ไงเจอละ
เราต้องเข้าไปไหนวะ
นี่ใครไป
อ่านดิ
มีโน้ตไม่อ่านไม่อ่านไปเปิด
ว่าไงอ่ะ
เปิดไม่ได้
กุญแจเปล่า
ผมแปลมาหลายคลิปแล้วผมขี้เกียจแปลแล้ว
บอกอะไรวะ
ไอ้ทัดแปลดิตอนนี้มันอยากแปล
อ่าแปลแปลแปล
บอกว่าอะไรอ่ะ
อ่าแปลดิชัด
If you are เมื่อคุณ one
อ่า
t work worship เอ้ย
อ่า
worship then go away we are willing define
พูดอะไร ไม่รู้
อ่ะ
to anywhere you can
เรื่องเห รอ
แปลว่าอะไร
เขาให้แปลไม่ให้มึงอ่าน
แปลว่าอะไรวะ
<laughs>
เมื่ออะไร
ไอ้เหี้ยเขาจะแปล
ไอ้
สักอย่างอ่ะ
ทำไมเนี่ยเอ้า
อ้าว
เอา
เฮ้ยมืด
แม่ผมกดเข้าประตูมา
อ๋อเหรอกลับไปไม่ได้แล้วถอยหลังกลับไม่ได้
เอา chapter สอง
เอ้ากูกดเข้า
phase สอง
ประตูมาอ้าว
เตอร์
phase
เป็น
หนึ่งเฟส
สองแล้ว
กูเนี่ยแหละ
สอง
อ๋อ chapter หนึ่ง phase สองไอ้แค่กูเมา เฮ้ย cutscene
เนี่ย
มาแล้ว
มันต้องมีอะไรแน่
แฮ่
อะไรอะ
โรงเรียนของเราน่าอยู
อ๋อเฮ้ยกูเปิดไฟได้เนี่ย
่คุณครูใจดีทุกคน
อันนี้คืออยู่ที่ไหนเหรอ
เด็กก็ไม่ซุกซน
ใครใช้
มึงเดินแหละ
ใครเปิด speaker
พวกเราทุกคนชอบไปโรงเรียน
ฉันควรจะหาทาง เกี่ยวกับอะไรทำอะไรเกี่ยวกับอีนั่นอะ
หาที่มาของเสียงหาที่มาของเสียง
เออ
เฮ้ยทัดแปลกากว่ะโอ้
เอออย่าแปลเลย
เฮ้ยแปลไหมวะ
โอ้
ผมผมเรียนผม
ไอ้ที่กูดูหนังแล้วเจอซับไตเติลอย่างนี้นะกูปิดละ
ก็ก็กูโง่ภาษาอังกฤษกูต้องฝึกภาษาอังกฤษไง
แล้วมึงจะฝึกเฮียในคลิป
<laughs>
ก็เราต้องฝึกด้วยเราเล่นเกมก็ต้องหยิบเกมเป็นประโยชน์ไม่เคยได้ยินหรอ
มึงถามคนดูไหมอยากฟังมึงไหมเนี่ย
เออเออจริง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 ไม่ไม่
เชื่อกูคนดูเขาอยากฟัง
โอ้ยเฮียเป็นคนดูปิดหนีอ่ะ
<laughs> เอาเรียนภาษาอังกฤษในคลิป
ไอ้เฮีย
เราต้องฝึกภาษาอังกฤษไปพร้อมกับคนดูไง
เฮ้ย
เขามาเสพอารมณ์อารมณ์ไงแล้วเนี่ยกู
อืม
มี
มีอารมณ์เนี่ย
มีอารมณ์ทางเพศดี
เอ้า
อะไรอะโอ้ยโรคจิตโรคจิตหืนแล้วอุ้ยตก
โบทางนี้อะไรเนี่ย เนี่ยเพื่อน
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ ไฟอะไรด้านบนวะ
อะไรอ่ะ
ไม่บอกหาที่มาของเสียง
เฮ้ยเฮียมันบ่นเฮียอะไรว่าเสียง กะลอนี่นี่
ฮัลโหล ตรงไหนวะชั้นสองปะ อะไรเนี่ยมีอ่าน
ไม่อ่านไม่อ่านไม่อ่าน
เฮ้ย มีประตูด้วย
อารมณ์เกมครับอารมณ์เกม
โอเค
มีประตูมีประตูเฮ้ยเฮ้ย
ไม่อ่านครับ
ตรงไหนวะ
มานี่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 
อารมณ์เกมแบบใดวะไม่อ่าน
เฮ้ยเราเจอห้องบูชายุเอ้ยไม่ใช่ไม่รู้ว่าเหมือนบูชายนเลย
อุ๊ย
อืม
อุ้ยอะไรอะ
เฮ้ยเหี้ย
ฮะอะไร
เฮ้ยไฟดับไฟดับโบไฟดับโบ เอ้ย guys
ไอ้เหี้ยเหมือน
กำดาวกำดาวกำดาว
เหมือน
เฮ้ยอะไร
เลยอะ อะไรอะไร
นี่นี่ทางนี้
เปิด เฮ้ยเปิดได้ ไม่มีอะไร
อะไรอ่ะ
หน้าต่าง
กูว่านะห้องนี้มาไฟดับปุ๊บเราออกมาจะเจออะไรเว้ยไฟ
หน้าต่าง
เนี่ยสโมกี้น่ะ
ดับแบบเนี้ย
เอาไปดิ
ไม่มีอะไรต้องหาชั้นสอง
เออเสียงมาชั้นสองเลยอ่ะ
ไปไหนกันแล้วอ่ะ
เอาจากห้องดิเพื่อน
ไม่มีทาง
ฮะ
มันล็อก
เดินจากห้องมาดิ
เสียงอะไรวะ
ไหนห้องไหน
โอ้ย
โอ้ย
โอ้มันมีแต่ทางอะไรอ่ะ ขอโทษนะครับทุกคนขอโทษที่ทำให้คุณจิตโถนะฮะ
พี่คลิปนี้ ห้ามหงุดหงิด challenge
ไป
เฮ้ยเปิดได้
โอเค
โอ้ยเก็บเก็บเก็บแบตเก็บเก็บแบตเก็บแบต
เอ้ยนี่ไงบันไดน่ะบันไดน่ะอยู่หาบันไดอ่ะอันนี้นึงขอดู
ไปไป
ไหนบอก
ไม่
ห้องอื่นกัน
อยู่ไหนกันแล้ววะ
ลอยโถมาก่อน
เฮ้ยมีกุญแจ
อ่ะเก็บเก็บเก็บเอาไปห้องที่มันล็อกหรือเปล่า
เก็บเก็บเก็บ
Office key เออห้องออฟฟิศหลัก
ไอ้แต่มึงเดินตามให้ตามทันเพื่อนมันยากเหรอวะ
โอ้ยเฮีย
อันนี้ห้องอะไรนี่ไงห้องออฟฟิศหลักเนี่ย
เฮ้ย
ไหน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 
ห้องนี้อะไร
ไป
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยแบตลดเร็วเหมือนกันนะ
เออแบตกูจะหมดแล้วนะไอ้เหี้ยเก็บดิ
ไอ้ กูมากูไม่ได้กันกูไม่ได้กันสามคนหรอกเฮ้ยกุญแจ computer room
อะไร
ห้องกุญแจคอมไปไปไปไอ้เหี้ยคลิปนี้ไม่สามคน
ไปดิไปดิ
นี่ไงโถมึงก็เดินมาให้ทันเพื่อนดี
เฮ้ยห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
มึงทำไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเดินมา
เก็บอยู่เก็บอยู่
อุ้ยมันหยิดว่ะ
โอ้ย
เก็บอยู่เก็บอยู่เก็บอยู่
มีอะไรบ้างห้องน้ำ
มันต้องเข้าห้องนี้ทัดห้อง main office เนี่ยเมื่อกี้ทัดเปิดประตูได้
ในในในห้องไหน
เนี่ย
Main office
นี่ไงเนี่ยปิดนี่ไงปิดเพลงปิดเพลง
นี่ไง ปิดแล้ว
ปิดแล้ว
Finally ฉันทำเสร็จแล้ว
เฮ้ยกุญแจ
ทำอะไรต่อทีนี้ เอ่มมี something กำลังมาในที่เกาะ
เหี้ย กระจก
อะไร
โอ้ย
อะไรอ่ะ
อะไร
ตกกระจกเมื่อกี้กูโดนผีจุ่ม
หมายความว่าไง
เมื่อกี้ไงไปแล้ว
มันหมายความว่ายังไงอ่ะมันมีมันมีบางอย่างจะเข้ามาในเกาะนี้อ่ะมันมีบางอย่างเข้ามาในเกาะนี้อ่ะไม่รู้อะไรอ่ะ
ไม่ไม่มันมันแปลแปลหมายความว่าไง นั่นอะไรอ่ะ เมื่อกี้อะไรอ่ะ
อะไรอะไร
มันไม่ดีเลยอ่ะ you have find
ใครเป็นไร
ไอ้เหี้ย
some อะไรอ่ะอ่านไม่ทัน
กูอีกแล้วอ่ะ
มึงเป็นไร
เฮ้ยยี่ตามอารมณ์เกมไม่ทัน
I need go back ฉันต้องการกลับไป มันบอกให้กลับไปอ่ะ
คนนึงแปลคนนึงตกใจมึงเป็นควยกันเนี่ยฮะ
Find electrical generator อ่ะ
เฮ้ยมึง มึงเล่นเกม
เออ
ฮะ
เดียวกันจริงไหม
<laughs>
ไอ้เหี้ยคนนึงแปลคนนึงตกใจพ่อมึงอ่ะมึงก็ตามกันเลยดี
ไอ้ทัดเงียบดีทัดไม่ต้องไปแล้วทัดจริง
ไอ้ยี่นั่นก็จะแปลอยู่ไอ้ยี่นี่ก็ตกใจ
ทัดก็โหเหอะ
คุยมึงเกมเดียวกันบอกว่าน้อง
ทัดเงียบเถอะทัดจริงเงียบเถอะเออ
ไอ้กูตามอารมณ์เกมไม่ทันแล้วเนี่ย
ไม่ได้ทำที่อะไรเนี่ยกูแปลอะไรไม่ทันแล้ว
ไม่ต้องไป เล่นเล่นเล่นครับเล่น
กูไม่ได้อยากรู้เลยทัศน์
<laughs>
เราต้องแปลเว้ย
เออเออ
คุยแล้วมึงแปลนะไอ้ยี่โถก็เจอผีอยู่กูกูจะโฟกัสอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเว้ย คลิป คลิปนี้ คลิปนี้พวก
ไอ้คุยไม่ได้อารมณ์เกมเลยเนี่ย
ไม่ ไม่คลิปนี้พวกกูมาคุยกันแต่ background เป็น Roblox เฉย
มันบอกให้หา
ไอ้อาเมื่อกี้อามึงอามึงเขาให้ไปไหน
มันหานั่นน่ะมันบอกว่า
ๆไป
electric
ไป
อะไร generator อย่างอ่ะ
ก็เออหา generator แค่แหละไอ้สัตว์
ไปเปิดไฟเปิดไฟ
ทั้งสองคุยขึ้นไปดิ
พูดมากไปเหี้ย
ขึ้นไม่ได้
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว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 
เออกูชอบคลิปแบบนี้ว่ะ
เดี๋ยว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 
มันขึ้นไม่ได้
อะไรอ่ะ
มึงเดินมาด้วยกันได้ไหม
โอ้ยควายโอ้โห เหี้ย
ไอ้คลิปเหี้ยเนี่ย
เราต้องออกไปนอกหรือเปล่า
ไหนพวกมึงไปไหนกันแล้วอ่ะ
ไม่ได้
โอ้ยมันนอกทำไม
มันล็อกอ่ะ
เฮ้ย
มามามาเฮ้ยไม่อย่าอย่าอย่าเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าเฮ้ยไม่มีอะไรตกใจเถอะอย่าเฮ้ย
ประตูสะบัดประตูสะบัด
ประตูสะบัด
เฮ้ยอยู่ไหนกันอ่ะเฮ้ยอยู่ทางไหนอธิบายมา
นะ
เฮ้ยนี่ไงห้องห้องคอมเนี่ย
คุยโถ เดินตามเพื่อนไม่เป็น
ห้องคอมห้องคอมห้องคอม
อ๋อนี่ไงห้องคอม
แล้วเจนอยู่ไหน generator
นั่นสิ
ต้องหา generator เฮ้ยอะไรอ่ะ
เจอแต่อะไรไม่รู้เนี่ย
อ๋อ โอเคเราต้องไปหา gener
เฮ้ยเหี้ยตกใจพวกมึง
หา generator เอ้ยกลับกลับโถไม่มีอะไรกลับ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 ต้องหาห้องไฟห้องที่ไม่มีไฟ you know understand
no
main office
เฮ้ยห้องอะไรอ่ะห้องนี้มันไฟกระพริบห้องนี้ไฟกระพริบ
อ่ะแยก เราเราแยกกันหาก่อนไหม
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะมีห้องฉายหนัง
จะแยกได้บ่
เราต้องแยกทางกันเพื่อตามหาสิ่งที่
เออหา generator
มันให้หาอะไรมันให้หาอะไร
หาห้องไฟห้องห้องเปิดไฟห้องนี้หรือเปล่าไม่น่าใช่นะ
ไม่ใช่นี่หรอไอ้ตรงนี้อยู่ในห้องเนี้ยนี่ไงห้องไฟปะนี่ปะ
ใช่ปะ
ไหนไหนไหนครับไหน
อันนี้ไม่ใช่หรอวะ
มันมันไม่กดอะไรไม่ได้อ่ะ
เอาปิดประตูกู
โอ้ยมืดเหมือนกันนะไอ้เหี้ยมืดจริงว่ะ
ลอง
เฮ้ยเสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊ก
กูเจอแล้วกูเจอแล้วตามมา
อยู่ไหน
ทางไหนทางไหน
พี่ทัดทัดน้องพี่หลังน้องไปไหนไอ้ควาย
อ๋อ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 
เนี่ยมันมีประตูเนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
locker room เนี่ยเปิดแล้วเนี่ยแล้วมันมีห้องใหญ่มากเลยอะ
โอเค แป๊บนึงรวมตัวกันก่อน bro อยู่ไหน
รอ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 เพื่อนกันนะรอเพื่อน
นี่มันห้อง
รอเพื่อนกัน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 
ห้องกีฬาปะ
อ่ะกูจะกับโถทำไมกู
เออเออเออ
เฮีย
ต้องอยู่กับมึงแล้ววะโถชิบหายแล้ว
เฮีย
กูกับมึงหลงกันแล้วเหรอโถเดินมาด้วยกันเอ้าก็ยังแบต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 ไฟฉายจะหมด
หมดแล้วเป็นไฟฉายกูหมดแล้ว
อุ้ยอุ้ย
โอ้ ห้องโถงยักษ์
อุ้ยเสียงใครพูด
อ้าวไปไม่ได้
อุ้ยเอ้าเดิน
อะไรเดิน
เอ้า
ไปไม่ได้
ไม่ได้
ทำไมไฟกระพริบอย่างนี้
เฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ยอะไรครับฮะ
เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
เสียงอะไร
อะไรอะ
กูกูกูก็เตรียมวิ่งอะ
เงาอะไรอ่ะ
อะไร
ไหนแมวเงาเหี้ยเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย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 ่
วิ งอะไรครับ อุ้ยดูหน้ามันดีไม่เห็นหน้าเห็นแต่หุ่น
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย วิ่งแน่เลย มันจะให้เราทำอะไร
ลัน
รันเอาเหี้ยวิ่งทางไหน
ทางไหนทางไหน
กูกูวิ่งทางไหนกลับที่เดิมเหรอกูกลับที่เดิมนะ
ไฟเว
หาที่ปลอดภัย
เดี๋ยวทำไมต้องเป็นกูทำไมต้องเป็นกู
เซตี้
ทางไหน
เฮ้ยทางไหนทางไหน
กูไม่รู้มึงกลับที่เดิมกลับ
กูไม่รู้เอ้าไอ้เหี้ย
ทำไมต้องเป็นกูทำไมต้องเป็นกูทำไม
ที่เดิม กลับที่เดิมก่อน
ทำไม
ลาก่อน
มันบอก เอ้ยไฟฉายก็หมดไฟฉายก็หมด
ไอ้ที่ไฟกูหมด
ตำแหน่งกูเหลือ
วิ่งไม่ได้ไอ้เหี้ยกูกูเหนื่อยกูเหนื่อยจัดกูเหนื่อยจัด
นิดนึง หาที่ปลอดภัย นี่ไงไฟฉายไฟไม่มี
กูที่หอบพี่กูหอบ
เฮ้ย เฮ้ยแอบห้องนี้เอาแอบแอบห้องนี้นะปิดปิดปิด
ปิดประตูปิดประตู
ไอ้โถวะ
ปิดปิด
ตายโหงไปแล้ว
ตั้งแม่งตั้งแม่ง <laughs> ไม่บอกหาที่ปลอดภัย
ใครวะ
เหงื่อจะเยี่ยเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้พวกเหี้ยแม่งปล่อยกูโดนไล่อยู่คนเดียวไอ้สัตว์
เอ้ยบอก ไม่บอกให้ไป generator ยังไม่ได้เปิดเลย เอ้ยใครมีไฟฉายบ้าง
ผมมี
กูไม่มีแล้ว
ไปนำ
แต่ผมว่าตรงนี้ไม่ใช่ที่ปลอดภัยเลยเพราะว่า
จะหมดแล้ว
object มันยังไม่เคลียร์
ใช่ไปไม่น่าใช่ตรงนี้
ไม่อยากออกไปเลยวะ
ไอ้เหี้ยไฟฉายกูไม่มี เฮ้ยนำดิ
ไม่ไม่มีที่ไหนปลอดภัยทั้งนั้นแหละตอนเนี้ย